Here we go ชีคตกลงร่วมทีมมิลาน ลือเชลซีดิวลงตัวเลาตาโรมาติเนส โควาซิชย้ายซบเรือใบเรียบร้อย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาอัปเดตข่าวเชลซีตอนเย็นกันนะครับผมวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็สำหรับคนที่มาดูครั้งแรกนะผมทำเป็นตอนๆมาให้ข้างล่างนะครับผมก็สามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยเลือกตอนที่สนใจนะครับผมกระโดดไปกระโดดมาหรือว่าจะดูรวดเดียวจนจบก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะครับผม A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดและติดตามได้ใน TikTok แล้วก็ Instagram นะครับผมแล้วก็มีเว็บไซต์แล้วนะครับสามารถไปติดตามมาได้ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับผมบาร์โลกันไนเซอร์นะใครที่มี plan จะจัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมทักไปได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดบาลัวฝากไว้ด้วยนะครับ มาโอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่การจากลาก่อนแล้วกันมาเตโอโควาซิชนะครับผมอันนี้ก็เป็น statement ของเชลซีเนาะก็คือประกาศว่ามาเตโอโควาซิชนะครับผมย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็มีภาพออกมาแล้วแหละก็ชูเสื้ออะไรกันเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โควาซิชเนี่ยก็มีเป็นโพสต์ใน Twitter ด้วยโพสต์ใน Twitter โพสต์ในโซเชียลส่วนตัวนะครับผม Instagram ด้วยเหมือนกันนะบอกว่าเป็นความยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับผมที่ได้เล่นกับสโมสรที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้การคว้าชัยชนะนะครับผมแล้วก็คว้าถ้วยรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของวงการนี้เนี่ยเป็นสโมสรที่ผมรักเชลซีเป็นสโมสรที่ผมรักนะครับผมทุกวินาทีที่เป็นนักเตะของที่นี่ แต่ถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะก้าวต่อไปนะครับผม1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคนนะครับผมแต่ผมเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะว่ามันไม่เป็นไปตามมาตรฐานของเชลซีในแบบที่ควรจะเป็นแต่ผมเนี่ยก็มีความสุขกับเวลาของผมที่นี่นะแล้วก็ที่ลอนดอนนะครับผมเดี๋ยวไว้เราเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนนะมาเตโอโควาซิชนะครับผมก็ อยู่ไม่นานอยู่ก็จะบอกว่าอยู่ไม่นานไหมก็เอาจริงๆก็อยู่มาหลายปีเหมือนกันนะแล้วก็คว้าแชมป์กับเรามากมายแล้วเหมือนกันก็ทุกครั้งที่ลงเล่นเนี่ยก็ฟอร์มโดดเด่นฟอร์มไม่มีตกเลยแต่แค่อาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับผมแล้วก็อาจจะบวกกับแบบหลายๆอย่างเลยทำให้ต้องมีการขยับขยายเนาะก็มีการแบบย้ายที่ไปหรืออะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกโอ้โหไม่ว่าจะเป็นฮาแวร์ตหรือว่าจะเป็นโควาซิชเนี่ยรู้สึกไม่โกรธไม่เกลียดเนาะก็อย่างที่ขอให้โชคดีแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้ไปเปิดดูแล้วกันนะครับผมก็ เขาเรียกนะ ก็เขาเรียกนะขอให้โชคดีมาเตโอโควาซิชนะครับผมโอเคส่วนอีกคนนึงที่เตรียมจะไปแล้วเหมือนกันนะครับผมคนนี้เลยรูเบน ลอฟตัสชีค Here we go แล้วเรียบร้อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะบอกว่า เอซีมิลานบรรลุข้อตกลงการเซ็นสัญญากับรูเบน ลอฟตัสชีกนะครับผมไปร่วมทีมแบบถาวรหลังจากที่มีการตกลงกันทางปากเปล่าแล้วทางแบบวาจาแล้วกับเชลซีนะครับผม Here we go นะจะมีการกำหนดการตรวจร่างกายเพื่อมีการรวบรวมรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายระหว่าง2สโมสรเนี่ยซึ่งจะเป็นสัญญาระยะยาวของชีกับมิลานนะครับผมค่าตัวเนี่ยอยู่ประมาณที่16ล้านยูโรรวม add-on นะครับผมอยู่ประมาณ4ล้านยูโรนะก็เหมือนเมื่อวานที่บอกไป17ล้านปอนด์นะครับผมประมาณนั้น แต่จาลูก้า ดิมาซิโอเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้จบแค่17ล้านปอนด์นะเขาบอกว่าเชลซีและมิลานเนี่ยตกลงค่าตัวของชีคได้ที่ 18.5 ล้านปอนด์รวม add-on แล้วด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็เที่ยวไล่เที่ยวคือกันมานานเนาะแล้วตอนแรกเหมือนจะดิวจะล่มไปหรืออะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายก็กลับมาได้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าชีคจะประกาศเมื่อไหร่แล้วก็จะได้ไปเป็นนักเตะของมิลานเมื่อไหร่นะครับผมรอติดตามกันแล้วกันนะ ยังอยู่กับที่ AC มิลานนะครับผมแต่เป็นเกี่ยวกับคริสเตียนพูลิซิชนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเจคอบไซเบิร์กนะครับผมของการเดียนนะครับผมบอกว่า AC มิลานเนี่ยให้ความสนใจพูลิซิชนะครับผมและกำลังพิจารณาว่าจะผลักดันในการเซ็นสัญญากับเขาหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องคิดกันก่อนนะซึ่งเขาเนี่ยเตรียมที่จะโดนปล่อยออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้แน่นอนเชลซีเนี่ยอาจจะพยายามที่เซ็นสัญญากับไมค์เมยองด้วยเหมือนกันนะครับผมอาจจะ AC มิลานในซัมเมอร์นี้นะ ส่วนโรมาโน่นะครับผมก็บอกเหมือนกันนะกลับไปที่ของพูลิซิชนะบอกว่ามิลานเนี่ยกำลังเจรจากับเชลซีเรื่องของพูลิซิชอยู่นะครับผมหลังจากที่ดีลของชีคเนี่ยตกลงกันได้แล้วซึ่งทั้ง2ดีลนี้มีการแยกกันคุยด้วยเหมือนกันนะครับผมเอซีมิลานเนี่ยยืนยันว่าจะจ่ายน้อยกว่าราคาที่ตั้งไว้25ล้านยูโรนะครับผมแล้วก็พูลิซิชเนี่ยอยากย้ายด้วยเหมือนกันแต่ทั้งสองสโมสรเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้นะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ได้เราไปสมมติจะได้พูลิซิชอีกนะครับผมแล้วก็จะได้ชีคอีกเฮ้ยเราเขาคงหวังว่าเฮ้ยมึงจะเอาตังค์ที่จ่ายกูเนี่ย <laughs> มาซื้อเมยองหน่อยแล้วกันนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอนาคตของโกก็ยังเปิดกว้างอยู่ด้วยเหมือนกันนะตอนนี้นะครับผม ยังอยู่ที่มิลานนะแต่ข้ามฟากไปที่อินเตอร์มิลานหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากแมตต์ลอเลยนะอันนี้น่าสนใจค่อยๆฟังไปนะครับผมบอกว่าอินเตอร์มิลานนะจะมีการเจรจาเพิ่มเติมกับเชลซีในสัปดาห์นี้เพื่อเซ็นสัญญากับลูกากูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเชลซีเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอจากอินเตอร์มิลานเพื่อจะยืมตัวลูกากูอีก1ซีซั่นนะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอนะครับผมให้แบบอินเตอร์เนี่ยจะยื่นข้อเสนอให้กับเชลซีเพื่อยืมตัวลูกากูอีกครั้งหนึ่งแต่จะมีออปชั่นซื้อขาดที่ราคา30ล้านยูโรนะครับผมหรือประมาณ26ล้านปอนด์นะ แล้วก็ในการซื้อตัวในซัมเมอร์หน้านะครับผมซึ่งคาดว่าเชลซีเนี่ยจะยังยืนการนะว่าจะต้องใส่ออปชั่นบังคับซื้อนะไม่ใช่แบบเอ้ยจะซื้อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ต้องบังคับซื้อเท่านั้นนะครับผมมากกว่าที่จะเป็นออปชั่นแบบให้เลือกได้นะอย่างที่บอกไปแต่มีความรู้สึกในอิตาลีนะครับผมว่าสามารถจะตกลงดีลนี้กันได้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยอินเตอร์นะครับผมยังรอดูอยู่นะว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับลูกากูแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ได้หรือเปล่านะถ้าพวกเขาขายอังเดรโอนาน่าออกไปแล้วนะครับผมลูกากูเนี่ยได้บอกกับเชลซีนะครับผมว่าเขาให้ความสำคัญกับการกลับไปที่อินเตอร์มากที่สุดและแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดของนักเตะเนี่ยก็ปัดนะครับผมบอกว่าที่เอซีมิลานให้ความสนใจเนี่ยนักเตะเนี่ยไม่สนใจจะย้ายนะครับผมแล้วรวมถึงจะย้ายไปยูเว่ก็ไม่สนใจเหมือนกันเชลซีเนี่ยหวังว่าจะขายลูกากูให้กับอัลฮิลาลนะครับผมแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ตอบรับข้อเสนอนะครับผมและต้องการโฟกัสกลับไปที่อิตาลีเท่านั้น เชลซีเนี่ยอยากจะหาทางออกให้กับลูกากูโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันอันนี้รายงานจากแมตต์ลอนะครับผมก็ ดูทรงก็คงไปอินเตอร์นี่แหละแต่จะไปยืมตัวหรือว่าจะไปแบบซื้อขาดก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเจรจากันยังไงหรือจะขายโอนาน่าได้เมื่อไหร่นะครับผมถ้าได้เงินจากโอนาน่ามาก็น่าจะเอาตังค์มาซื้อได้เหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกนะขายเรามาทีโอ้โห เกือบ100 ล้านปอนด์ถูกไหมซื้อกลับไป26 ล้าน <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะไปจบทางไหนแต่ปล่อยออกไปน่าจะดีที่สุดแล้วแหละน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนาะก็คิดยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวอินเตอร์อีกสักข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้รายงานจากเฟลิกซ์จอห์นสันเกี่ยวกับเลาตาโรมาติเนสนะครับผมบอกว่าเข้าใจว่าเชลซีเนี่ยยังมีแผนที่ซื้อกองหน้าตัวท็อปนะครับผมหลังจากที่นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยใกล้จะเปิดตัวแล้วนะเขาบอกว่าหลังจากที่ขายลูกากูแล้วก็โอบาออกไปเนี่ยรวมถึงค่าเหนื่อยอะไรต่างๆที่ออกไปจากบัญชีของสโมสรแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังโฟกัสเต็มที่ไปที่มอยเซสไกเซโดนะครับผมแต่การเจรจากับกองหน้าตัวท็อปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเนาะซึ่งมีราคาที่สูงมากเหมือนกันพอชเนี่ยผลักดันนะครับผมยังคงผลักดันสำหรับดีลของเลาตาโรมาติเนสนะและเจ้าตัวเนี่ยหรือว่าตกลงตอบรับข้อเสนอส่วนตัวได้แล้วด้วยเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ที่เชลซีนะครับผมได้มีการสอบถามนะโคโลมูอานี่ไปนะครับผมซึ่งแล้วก็มีถามของเอเย่นของลัสมุทฮอยลุนไปด้วยนะแล้วก็กองหน้าคนอื่นที่ยังอยู่ในการพิจารณาด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะเป็นเลาตาโร่หรือเปล่าอย่างที่บอกกองหน้าคนเดียวไม่น่าพอนะต้องเอาตัวประสบการณ์มาอีกสักตัวหนึ่งแต่ก็ดูว่าจะเป็นเลาตาโร่หรือว่าจะเป็นคนอื่นอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่า อย่าลืมนะว่าอินเตอร์เนี่ยเขาก็ไปปิดดีลมาคุสตูรามมาแล้วด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าน่าจะล้นทีมต้องมีสักคนเนี่ยที่ไม่ได้อยู่นะอาจจะเป็นเลาตาโร่ก็ได้รอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะไปที่กลับมาที่นักเตะของเราเนาะไปข่าวถึงเมสันเมาท์หน่อยละกันนะเมื่อวานก็ดูจะลงเอยได้ด้วยดีนะครับผมแต่วันนี้โรมาโน่มาพลิกเลยนะบอกว่าเชลซีแล้วก็แมนยูนะครับผมเตรียมที่จะพบกันภายในสัปดาห์นี้นะเพื่อจะตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายในดีลของเมสันเมาท์นะครับผมการพูดคุยระหว่างสโมสรเนี่ยโดยตรงนะครับผมจะเกิดขึ้นในอีก1วันหรือ2วันข้างหน้านะครับผมประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็จะเอายังไงต่อนะครับผมกับดีลของเมาท์เนาะโดยข้อเสนอที่55ล้านปอนด์เนี่ยอย่างที่บอกนะยังคงวางอยู่บนโต๊ะนะครับผมแต่ข้อเสนอเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ มาร์ตินซีเกอร์นะครับผมของไทม์สบอกว่าแมนยูนะครับผมตอนนี้เนี่ยจะไม่เพิ่มข้อเสนอให้กับเมาท์ที่มากไปกว่า55ล้านปอนด์นะครับผมเพราะว่ามีติดเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ถูกกำหนดไว้ถูกจำกัดไว้นะครับผมว่าจะสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกิน120ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้นะแล้วก็อย่างที่บอกก็แต่อาจจะมีงบเพิ่มถ้าในกรณีที่ขายนักเตะออกไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม เจคอบไซเบิร์กมาทิ้งท้ายเล็กๆนะบอกว่าจริงๆทูเคิลเนี่ยพยายามจะดึงตัวเมาท์ไปร่วมทีมบาเยิร์นด้วยเหมือนกันนะแต่ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวที่ออกมามันก็คือว่าแบบมันยังไม่ลงตัวมันยังแบบเป็นการพิจารณาในบาเยิร์นอยู่นะครับผมตอนนี้เนี่ยแมนยูน่าจะมาแรงที่สุดแหละแต่อยู่ที่ว่าอันเนี้ยใน 1-2 วันข้างหน้าเนี่ยน่าจะรู้เรื่องนะถ้าสมมติคุยกันรู้เรื่องก็อาจจะปล่อยเมาท์ออกไปก็ได้แต่อย่างที่บอกไปเมื่อวานว่าถ้าเมาท์ตัดสินใจอยู่ต่อเมาท์ก็พร้อมจะสู้รายงานจากแมตต์ลอเมื่อวานนะครับ โอเคข่าวต่อไปนะครับผมก็ไปพูดถึงรีวายโควิลหน่อยแล้วกันนะอันนี้เนี่ยรายงานจากอเล็กซ์คุกของ Talksport แล้วก็เฟลิกซ์จอห์นสันนะครับผมบอกว่า ตอนนี้นะครับผมไบรตันเนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนออะไรเลยจากของไกเซโดสำหรับเชลซีนะครับผมแต่ก็จะมีการขายเนี่ยต่อเมื่อได้ตามราคาที่ต้องการเท่านั้นไบรตันเนี่ยยังคงให้ความสนใจโควิลอย่างมากนะแต่พอชเนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปนะ เฟลิกซ์จอห์นสันนะบอกว่าโควิลเนี่ยไม่ได้กระเสือกกระสนที่จะย้ายทีมนะครับผมแล้วก็เข้าใจว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีติดต่อมาเมื่อเร็วๆนี้กับทีมงานของเขานะครับผมแต่ก็ได้รับแจ้งนะว่าไม่ได้มีไว้ขายสำหรับรีไวโควิลนะก็ชัดเจนแหละชัดเจนแหละไม่ว่าจะยังไงก็ตามคิดว่าเราน่าจะมีโควิลอยู่ในทีมในซีซั่นหน้าเนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ไปพูดถึงอีกคนนึงแล้วกันนะกับ ติโนลิฟาเมนโตนะครับผมอันนี้รายงานจาก The Athletic UK นะบอกว่าเชลซีต้นสังกัดเก่าของลิฟาเมนโตเนี่ยมีเงื่อนไขสำหรับการทำกำไรจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมในกรณีที่ว่าลิฟาเมนโตเนี่ยย้ายออกไปนะเชลซีเนี่ยได้กำไรแน่นอนนะครับผมอยู่ที่ว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะปล่อยนักเตะออกไปในราคาเท่าไหร่นะครับผมยิ่งราคาสูงเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ก็จะสูงมากขึ้นไปด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูทีมตกชั้นไป ก็นักเตะฝีเท้าดีๆหลายคนน่าจะถูกปล่อยออกไปด้วยเหมือนกันก็รอดูว่าลิฟาเมนโตจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่าละกันนะครับ โอเค เอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ โอเค ข่าวต่อไปก็อย่างที่บอกนะเอ็นวาเนรี่นี่มาเรื่อยๆเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากนิซ่าคินเซล่าของ Evening Standard นะบอกว่าเชลซีแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยตอนนี้กำลังสู้กันนะครับผมเพื่อจะแย่งในการเซ็นสัญญาอีธานเอ็นวาเนรี่ของอาร์เซนอลนะครับผมอย่างที่รู้กันนะว่าเอ็นวาเนรี่เนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับผมที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปนะในเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะอาร์เซนอลนะครับผมมีเวลาจนถึงวันศุกร์นี้นั่นแหละเพราะมันจะเป็นวันที่จะหมดสัญญานะครับผมเพื่อจะตกลงว่าจะให้เอ็มมานูเอลี่เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่า เพราะว่ามีเชลซีกับอาร์เซนเชลซีนะครับผมแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยมาจ่อรออยู่แล้วด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผม โอเค ทิ้งท้ายกันที่ข่าวเศร้าหน่อยแล้วกันนะของเบนชีเวลนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นโพสต์นะใน IG ของเบนชีเวลเองนะครับผมก็ แสดงความเสียใจนะครับผมเพราะเสียคุณพ่อนะคุณพ่อเวนชีเวลไปนะครับผมก็ ป่วยเรื้อรังมานานหลายปีนะครับผมแล้วก็สุดท้าย ก็เจอข่าวร้ายเนาะก็สุดท้ายก็ อำลาโลกไปนะครับผมก็ทุกคนก็มาเพื่อนๆก็มาให้กำลังใจนะครับผมเมสันเมาท์ มีใครอีกเมสันเมาท์ เนี่ยลิสเจมก็มาเชลซีก็มาไคฮาแวร์ตก็มาเดเคนไรส์ก็มากัปตันเดฟก็มาเตียโก้ก็มาโอ้มากันเยอะเลยนะครับผมก็มาแสดงความเสียใจกับเบนชีเวลกันนะที่เสียคุณพ่อไปนะครับ โอเคอ่ะทิ้งท้ายกันที่2 3ข่าวหน่อยยิบย่อยยิบย่อยนะครับผมเอ็ดวาร์เมนดี้ถึงซาอุแล้วนะครับผมก็คงจะเตรียมประกาศแล้วแหละนะครับผมเพราะแล้วทีนี้เนี่ยพอเราสล็อตเหลือใช่ไหมก็เลยไปโยงกับดิโอโก้คอสตาอีกนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเอโบลานะก็บอกว่ายังเหมือนเดิมนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีก็ยังสนใจที่จะเซ็นสัญญานะครับผมกับดิโอโก้คอสตานะแล้วก็อาจจะมีการค่าฉีกสัญญาเนี่ยจะสูงถึง100 ล้านยูโรเลยก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมอันนี้ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไม่มีสื่ออื่นรายงานเลยนะครับผมแล้วก็ อีกคนนึงฮาคิมซีเยกนะครับผมก็เตรียมเปิดตัวแล้วแหละนะครับผมมีราคาอยู่ที่ประมาณ15 ล้านยูโรนะสัญญา 3 ปีนะครับผมได้รับค่าเหนื่อยประมาณ 12 ล้านยูโรแล้วก็อาจจะได้ลงเล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดในไม่ช้านี้นะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทางแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดและติดตามได้ใน TikTok แล้วก็ Instagram และในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine นะครับ โอเค ส่วนอีกอันนึงนะครับผมฝากไปด้วยเลยบาโลกันไนเซอร์ใครมี plan จะจัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดบาลัวฝากไปด้วยนะครับอ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะอ่ะไปเขาเรียกอำลาชีกันนะเราก็คิดว่าไงเลาตาโร่จะได้ไปเป็นตัวประสบการณ์กองหน้าที่เราจะได้มาร่วมทีมหรือเปล่าลองแชร์มาดูนะแล้วก็อ่ะยินดีกับเขาเรียกนะ อำลาโควาซิชกันแล้วกันนะครับผมก็ชีคน่าจะตามไปไม่นานนะอ่ะคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะครับผมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมลองคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย